น้องพลอยถูได้แล้วน้องพลอยถูตะกอนถูได้ลูก เก่าๆไอ้ไอ้นั่นของหนู กินให้หมดก่อน นี่ไงแปลงอะพ่อ
แปลงอะไรเหรอไม่ได้ อืมอืม
นี่นี่นี่เลขศูนย์นี่นี่
อืม เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วน้องถูนาตะเคียนไหมลูก
เอาไป
ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้คนเก่งแล้ว
นี่ไหนเอาพอไม่เก็บ อืมเอาไปเก็บเอาขอไปเก็บ แม่ขอรูปหน่อย แล้วตะลูกตรงไหน
เอาไปโยนทิ้งนู่นเอาไปโยนทิ้งนู่นลูกนู่น ข้างๆนู่น มาน้องกินน้ำมาเอ้ย ถูนาตะเคียนไหมลูก มาก้อน ก้อนถูตรงไหน นู่นตรงนู้นก็ได้ตรงไหนก็ได้นู่น น้องถูตรงไหน นี่ทาแล้วพอทาแล้วลูก นี่น้องถูตรงนี้ ถูตรงนี้บอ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 เพื่อจะปักมือลูก
ถูแล้วลูกถูดูถูแรงแรง ถูแรงแรงเอ๊ะ
ไม่มีเลขอะไรเลย
ดูดีๆลูกดูดีๆ เห็นยังลูกเห็นยังเห็นเห็นเห็นเลขยัง
เห็น ไม่เห็น
เลขอะไรลูก
ดูดิดูดิ
เลขอย่างเงี้ย
เลขอะไรลูกเลขอะไร
อืมเลขอะไรอ่ะ
ไม่เลข
เลขอะไรลูก
เลขอะไรพลอย
เลขเก้า
เลขเก้ากับเลขอะไรลูก
กับเลขศูนย์นี่ไง
เลขเก้ากับเลขศูนย์เนี่ยศูนย์เบลอเลย
นี่ไง
เลขเก้ากับเลขศูนย์เนี่ย
พอแล้วไป
อ๋อได้เลขเก้ากับเลขศูนย์เนี่ย
ไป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  ก่อนเอาน้ำเนี่ยถือน้ำก่อน น้องไม่บอกไม่บอก